Doterra in Thailand สวัสดีค่ะ น้ำมันทุกตัวของ Doterra ได้รับการรับรอง ซี พี ที จี จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นน้ำมันที่คุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบนะคะ เพราะปราศจากยาฆ่าแมลง สารเคมีเจือปน ที่สำคัญมีผลในการรักษาจริงค่ะ ชุดนี้เป็นชุดครอบครัวค่ะ มี สิบ ตัว ถ้าเป็นผดผื่นคัน สิว ติ่งเนื้อ เส้นเลือดขอด เครียด กรน ไมเกรน ความดัน ปวดท้องประจำเดือน ปวดท้องเพราะมีแก๊ส อาหารเป็นพิษ ร้อนใน ปวดเมื่อย เคล็ดขัดยอก ใช้ได้หมดนะคะ น้ำมันนี้จะเข้าไปใน cell membrane เลยค่ะ ยี่สิบ วินาทีเข้าสู่กระแสเลือดค่ะ สามสิบ นาทีเข้าสู่ทั่วทั้งร่างกาย แต่สามารถที่จะระเหยออกไปเองนะคะ เน้นว่าต้องเป็นของแท้นะคะ ซึ่งของ Doterra ของเราเป็นน้ำมันแท้ เป็นน้ำมันที่ดีที่สุดในโลกเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ สามารถใช้ทาได้ค่ะ สำหรับเด็กเราแนะนำให้เจือจางนะคะ ปวดประจำเดือนตัวนี้เลยค่ะ โซเลส หรือ แคริคลาม ค่ะ ปวดหัวไมเกรนตัวนี้เลยค่ะ ชื่อ Past Tense นะคะ ทาที่ขมับสองข้าง แสบร้อนลาเวนเดอร์ค่ะ ภูมิแพ้ใช้สามตัวนี้นะคะ น้ำมัน balance หยดเพียงหนึ่งหยดที่ฝ่าเท้าจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเม็ดเลือดนะคะ จากเม็ดเลือดที่ติดกันเป็นพืดเหนียวข้นก็กลายเป็นแยกออกจากกัน วิธีที่สองในการใช้น้ำมันหอมระเหยนะคะ คือใช้ทานค่ะ แต่ต้องแน่ใจนะคะว่าเป็นน้ำมันแท้แล้วก็ออร์แกนิกจริงๆ ของ Doterra ทุกตัวเป็นน้ำมันแท้ออร์แกนิก ไม่มีสารเคมีหรือสารเคมีใดๆเจือปนนะคะ จึงมั่นใจได้ว่าสามารถทานได้ แต่ไม่ใช่ทานได้ทุกตัวนะคะ ให้ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของเราค่ะ บางตัวสามารถนำมาประกอบอาหารได้เลยค่ะ ทำคุกกี้เลมอน คุกกี้เปปเปอร์มินต์ ช็อกโกแลตเปปเปอร์มินต์ ทำน้ำปั่นแล้วผสมเลมอน cinnamon clove ทำน้ำยาล้างจานใช้เอง ล้างผักก็ได้ค่ะ ออร์แกนิกสุดๆ วิธีที่สามคือใช้เครื่องนะคะ ในการสูดดมก็จะสามารถเข้าสู่ cell membrane ได้เช่นกันค่ะ เรามีเครื่องหลายแบบ แบบนี้นะคะ เป็นแบบใส่น้ำค่ะ สามารถเปิดเป็นไฟห้องนอนได้ค่ะ ตัวนี้ปล่อยอีออนค่ะ มากกว่าแถวน้ำตกสี่เท่า ตัวนี้ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ ต่อตรงกับเครื่องได้เลย นิยมใช้ในโรงพยาบาลและใช้เพื่อในการรักษาโดยเฉพาะค่ะ สามารถใส่ในกล่องไม้ของเรานะคะ น้ำมันแต่ละตัวสามารถนำมา blend เองค่ะ แล้วใส่ในเครื่อง จะมีกลิ่นหอมที่กระจายในห้อง สามารถฆ่าเชื้อและก็มีผลในการรักษาค่ะ ใครนอนไม่หลับลองสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็ได้ค่ะ มีหลายสูตรเลยค่ะ เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ หรือจะใส่ในขวดแก้วค่ะ ผสมกับน้ำ ไว้ฉีดในอากาศ ฉีดตัว สูตรนี้ไว้เช็ดกระจกค่ะ สูตรนี้ไว้ใช้ตอนร้อนๆนะคะ สูตรนี้ใช้ตอนที่ถูกแดดเผาค่ะ ยุงกัด ผึ้งต่อยค่ะ แมลงสัตว์กัดต่อยค่ะ หรือจะหยดใส่สร้อยคอ สร้อยข้อมือ ต่างหู ก้อนหิน หินอโรมา สามารถไว้ในรถนะคะ เพื่อกระจายกลิ่นในรถ ดับกลิ่นในรถ ดับกลิ่นอับ ถ้าใส่ไว้ที่ตัว ตอนที่เราเดินไปไหนก็จะมีกลิ่นนี้ติดตามเราไปค่ะ อย่างเราเป็นอัลไซเมอร์ ให้ดมให้ได้อย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ มีน้ำมันบางตัวของเราสำหรับอัลไซเมอร์ คือมันจะช่วยสมองค่ะ หรือสำหรับคนที่ความจำไม่ดี ใกล้สอบต้องการอ่านหนังสือ ง่วงนอนก็สามารถใช้เปปเปอร์มินต์ได้นะคะ หยดใส่จี้อโรมาของเราค่ะ ทั้งสวยทั้งหอม มีผลในการรักษาด้วยล่าไทยแลนด์